สวัสดีครับลุงวีจาก VTOY Studio ครับ คลิปนี้จะมาไข sentai Gear นะครับเจ็ดครั้งจริงๆแล้วเก้าไปอีกสองนะครับ หาไอ้ตัวเนี้ย อ่ะ สองอันแรกของผมนะ ออกสี่ เบอร์ยี่สิบห้า อ่ะ หนึ่ง ปรากฏ ไม่ใช่สี่สิบห้าธรรมดา ใช่ห้า หนึ่ง สอง สี่สิบห้าเอ๊ะ เดี๋ยวนะอ๋อนี่ธรรมดา ยี่สิบห้า นี่ โอ้ จะออกไหม เฮ้ยมาแล้ว อดเลย <laughs> มือไม้สั่นเลยทีเดียว สิบเจ็ด เนี่ย ถ้าออกแรงอย่างนี้ร้องกรี๊ดเลยนะ อ๋อไม่ใช่ยี่สิบห้าโอเคงั้นจบครับ